ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธสตอมครับ แปดร้อยกิโลไม่รู้จะทำอะไรกัน
บ้าบอกกันไป
ไม่เห็นเลย
เป็นบ้าบอกกันไปครับบ้าบอกกันไป
ทีมงานทางด้านหลังเลย
อยู่กับผมตรงนี้ดีเจแทนและดีเจแดนไข่ดำ
รู้ได้ไง
ไข่เค็มชัยยาไม่เหรอ
พบกับสโมกรุ่นใหม่ของเราครับสโมก รุ่นใหม่ของเรานำเข้ามาจาก ประเทศอินเดีย ทางซ้ายมือของท่านคือปีสองสามศูนย์ทัศกีครับ ส่วนทางขวามือของท่านคือฟอร์ดเน็ตฟิลครับผม มีมาด้วยกันทั้งสี่รุ่นเลยครับผม
มันจะเข้ากับบรรยากาศดีเหลือเกิน
บรรยากาศดีนะ เอาไปเปิดที่สุรินทร์
เมื่อวันงานไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
ขอให้ถือไมค์คนละตัวก็ไม่ถือ
เงียบเลย
แจกกันง่ายๆแจกกันเน้นๆสำหรับเสื้อสตอมน้ำยาสมองหนึ่งกันเราเราก็แจกเสื้อไปเลยหนึ่งตัว
งาน MD จบ สตอมยังไม่จบนะคะ
รีบเข้ามารีบเข้ามา จับจองกันไว้ก่อนได
เออเออ้เออ ระหว่างทางค่ะตอนนี้ก็ถึงประจวบแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เพลงอะไรนะ ก่อนหน้านี้ร้องเพลงอะไรกัน
เอ่อออสคิริบูล
พบกับเพลงเก่าของเราครับออสคีรีบูลต้อมเรนโบว์แซมซิกเซน ออสประดี
กระชากครับกระชากกระชาก
ครับสินค้าใหม่ของเราคือขาจับบีมครับขาจับบีม เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม
จับแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
จับแล้วมันจะตืดๆครับจับแล้วมันจะตืดๆนิดนึงครับ อยู่แข็งแรงทนทานครับ จับได้ทั้งบนทั้งล่างครับ จับได้เกรดเอา
หมดเพลงหมดเพลงเดี๋ยวก่อน
จับแล้วมันจะทำให้แข็งแรงขึ้นครับสามารถติดได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตั้งไม่ว่าจะเป็นนอนไม่ว่าจะเป็นข้างครับ
สักครู่เราจะจอดปั๊มแล้วก็เต้นโคโยตี้กันเองนะครับไม่มีอะไรทำ
สำหรับสาวๆที่เพิ่งเข้ามาในบูธของเรานะครับ เราแจกไปเลยครับ เสื้อหนึ่งตัว ต้องเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ ห้ามเอาไปเปลี่ยนที่บ้านเปลี่ยนหน้าตรงนี้เลยครับถอดเสื้อเก่าออกใส่เสื้อเราเข้าไปครับ
วันนั้นไม่พูดเลยนะ วันนี้พูดใหญ่
แก้ง่วงกันนิดนึงครับ
เพลงนี้ไม่ค่อยโดน
สนใจเข้ามาที่บูธเราได้ครับบูธเรา มีทุกสิ่งที่คุณต้องการครับผม ผมจะเป็นคู่แข่งกับดีเจแฟรงค์พันมือนะครับ ดีเจแดนปากหมา ขณะนี้รถนำขบวนของเราก็ได้พาท่านมาสู่ประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ
รถคันข้างหน้านี่รถนำขบวนนะคะเนี่ย
รถนำขบวนของเราครับ เราจะไปเที่ยวอ่าวมะนาวครับ กองบินสี่สามครับ ปราณบุรีครับ
กุยบุรีสามสิบโลไป
กุยบุรี
หลังจากที่แวะกันมาตลอดทางแวะไหนกันมาบ้างออกจากสุราษฎร์มาแล้ว
สุราษฎร์ ชุมพรไอ้ชัยยา
บ้านนาเข
อ๋อออกจากหาดใหญ่
บ้านนาเขตรัง
ไปไปตรัง ไปตรังเสร็จย้อนมา อ่านคร นครเข้ามาทางสุราษฎร์ สุราษฎร์เสร็จก็ มาชัยยา ชัยยามา
ไข่ยาชัยยาแวะซื้อไก่เค็มอีก
แวะไข่เค็ม ไข่เค็มแล้วเสร็จปุ๊บแวะไหนชื่ออะไรกันปากน้ำอะไรสักอย่างอะ ปากน้ำอะไรสักอย่างอะอ่าแล้วก็มาชุมพร ชุมพรมาอะไรไม่รู้อะแวะซื้อนี่
เราก็เกือบจะได้ไปปากพนังกันแล้วนะครับ
แวะซื้อสตออีก
สตอ
แวะซื้อสตออีกตอนนี้สตอเหม็นเขียวทั่วรถเลยค่ะ
ไม่รู้ตดหรือสตอ
สดหรือสตอ
ไม่รู้ถุงเท้าหรือสตอเหม็นหึมเลย
รอบหน้าเราก็จะคุยกันสามคนนี่แหละครับในบูธไม่ต้องจ้าง เอ็ม ซี ไม่ต้องจ้างโคโยตี้นะครับ พูดเองเต้นเองกันไปเลยครับ เอารอบนี้รอบนี้
งวดนี้ยังไม่ได้ขอบคุณสำหรับงาน เอ็ม ดี เลย เดี๋ยวไล่ขอบคุณเลยทีละคนแล้วกันค่ะ พี่ป้อมนกกระปูดก่อน
มาเลยครับ
พี่ป้อมก่อนเลยพี่ป้อม
เลยคนแรกนึกออก
ป้อมนกกระปูด
พี่ป้อมนกกระปูดมาเป็น เอ็ม ซี ให้เราในวันงานนะคะวันนั้นจริงๆแล้วก็มีมีพิตตี้มี พี อาร์ ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้
เบี้ยว
เบี้ยวงานไม่มาหนึ่งคน
เบี้ยวงาน อ่าพี่ป้อม ต่อมาก็พี่เอเอพัท พี่เอ พี่เอพัท แล้วก็เอพัททำ production อ่า อ่าต่อมาก็ สู้ประสานงานให้ทุกอย่างเลย เรื่องของ เรื่องอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ เรื่อง คนหนึ่งก็โจ้ ซี เอส แอล หัดใหญ่ อ่าน้องโจ้ ไปหัดใหญ่ก็ดูแล มา นครนายกก็ดูแลกัน บอกไม่ถูก โจ้ใครอีกเนาะ นึกไม่ออก อ่า
อ๋อยอ๋อย
พี่อ๋อย
พี่อ๋อยอ๋อ ลืม พี่อ๋อย พี่อ๋อยเก้าเก้าเก้า นายกกล้วยเลย นายอ่า พงทานตะวัน
เฮียกลวยทานตะวันค่ะ
เฮียกวยทานตะวัน เฮียกวยนี่ให้ยืมพัดกับพี่อ๋อย ขนคนมา ช่วย ตั้งพัด หลายๆอย่าง
ตัวรถตัวรถด้วยตัวรถ
อ่า พี่โสรส
เป็นนี่
พี่โสรสให้ให้ยืมบอร์ด
ตัวตัว
บอร์ดเอามาโชว์จริงๆแล้วแกอยากได้แกเอาไปก่อนเลย
เกมติ๊กดาว
พี่โสรสครับ
<laughs>
แล้วนี่ก็
พี่เป๊ปซี่ช่างภาพประจำบูธ
พี่อ่าใช่แท็กซี่ช่างภาพ
ปล่อยครับ
ช่างภาพ เอ่อพี่โรดพี่โรดไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูเฟซหรอกพี่โรดแต่ก็ขอบคุณ
แล้วก็พี่พี่เจมส์ที่มาทำเสียง
ครับ อ่า พี่เจมส์แจ็คกี้ซาว อ่าพูด
เฮียแหวงครับมีแหวง มีแหวง
มิกเฮียแหวงด้วย
เอาเป็นว่าสตอมไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
ดิจิโก้ค่ะ
<laughs> ในงานยืมเขาหมด
<laughs>
แหวงครับมีแหวงนี่ไอดิโก้มายืม
<laughs> อ่า
มายืมโชว์ให้บูธดูมีราคาขึ้นมาเลยครับจากสามสิบบาทกลายเป็นสามแสนไปเลยครับ
<laughs>
สำหรับดิจิโก้ครับ
ขอบคุณ เอ็ม ดี ทุกคน ชาว เอ็ม ดี ทุกคนสนุกมาก สตอมไปไม่ค่อยได้หวังอะไร สินค้าไปขายยังไม่มีสักชิ้น ก็กล่าวว่าไปโชว์อย่างเดียว ที่เหลือก็สนุกสนานกันไป
งวดนี้โบชัวยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่ามันทำงานไม่ทันจริงๆ
อ่า
คือไปจีนแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อวันที่ยี่สิบอ่า
ไปจีนกลับมาได้สิบวัน
มีเวลาเตรียมตัวอยู่แค่สิบวันเอง
วัน อ่า พี่เอเมจิก ให้ยืมพัด โอ้หลายคน
พี่ยงนะพี่ยงไม่เจอกันนานมากนะพี่ยงด้วย
เอเมจิกพี่ยง อ่า ยืมพัด
หัวแกไปเยอะแล้วพี่ยงหัวแกไปเยอะ
บางส่วน <laughs>
ก็
พี่ตู่ครับพี่ตู่
โอ้อีกหลายคน พี่ตู่
วีโอครับ
ลีโอ จริงๆแล้วพี่ตู่ไม่อยากพูดเลยว่าอยากใส่อยากขอเสื้อตัวที่พี่ตู่ใส่ เสื้อแขนยาวอ่ะ พี่ตู่ใส่ให้เสื้อแขนสั้นมา อืม แห้วเลย อยากได้เสื้อแขนยาวจริง งานหน้าขอเสื้อแขนยาวพี่ตู่
ขอบคุณเฮียสั้นนะครับเฮียสั้นที่เดินมาแซวกันตลอดเวลาครับ
ตู่ดิ บี แอล ซาว เดินมาแซวเดินมาดูน้องๆ
พี่พิสุทธิ์สุดหล่อค่ะ
อ่า
อ่าสุดๆหล่อ
สุดสุดหล่อนี่ไปเยอะกว่าอีกครับ
ไป
ไปนี่คืออะไรคะ
มาจากเพชรบุรี
ไปร่วมงานหรือว่าอ๋อ
ผมผมผม ผมไปหมดแล้วครับ
มาจากเพชรบุรีเลยคนนี้
เลยต้องรีบไปหาพวงยามาฮ่ามาใส่
ตามสตอมทุกปีตามไปเที่ยวทุกปี สตอมไปไหนก็ไป
สุดยอดจริง
ที่สุด โดดงานมา
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่าย อ่า
แล้วก็ที่พักค่ะ
พี่แก้วพี่แก้วปากเหม็นครับ
แก้ว อ่า
แก้วแบคเกอร์ครับ
ได้ที่พักได้อาหาร
ใคร
ได้ของว่างได้ผลไม้
ไม่รู้ว่าใคร โอ้ได้ทุกอย่างข้าวกับข้าวอาหารมาส่งยันบูธ
รีสอร์ทชื่อรีสอร์ทอะไรนะ
อ่า บ้านพักนอนได้สิบสี่คนพี่แก้วคิดสี่ร้อยห้าสิบคืนละใครเช่าแพงอย่าคิดเยอะ
บ้านสวนสิ
ผมเช่าสี่ร้อยห้าสิบ สิบสิบกว่าคนใช่ไหมสิบสิบห้องหนึ่งสิบคนอีกห้องสิบสี่คน พี่แก้วให้เช่าสี่ร้อยห้าสิบเอง
ใช่ปะวะ
ที่เหลือใครจะเช่าแพงก็แล้วแต่แล้ว
แน่นอน
ผมไม่รู้แต่ผมเช่าได้ถูกกว่ามั้งเพราะผมจองไว้ คืนละสี่ร้อยห้าสิบสองห้อง แปดร้อยเก้าร้อยสองห้อง ครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ